เตือนภัยค่ะ คลิปนี้ต้องฟังให้จบ เพราะว่ามีประโยชน์มากๆ เอาไปบอกคุณพ่อคุณแม่กันด้วยนะคะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มาในรูปแบบของเจ้าหน้าที่สรรพากรค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือมีเบอร์โทรมานะคะ บอกว่าเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร คุณได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งไหมอะไรเกี่ยวกับรัฐประมาณนี้ค่ะ แล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จะบอกว่าทางเราจะทำการยกเลิกเกี่ยวกับโครงการของรัฐเนี่ยภายในสิ้นปีนี้ เดี๋ยวทางสรรพากรเนี่ยเขาจะ เพิ่มไลน์ของเรานะคะ แล้วก็จะส่งลิงก์มาให้เราในไลน์เพื่อให้เราได้ทำตามขั้นตอนยกเลิก
โครงการ
โครงการของรัฐก่อนสิ้นปีนี้ หลังจากนั้นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จะวางสายไปค่ะ แล้วก็จะทักไลน์เราเข้ามาแต่ดึงรูปโปรไฟล์อะไรคือจะเป็นสรรพากรทุกอย่าง ก็คือแปลงปลอมไฟล์แปลงปลอมไลน์นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็คือจะทักเรามาแล้วก็ส่งลิงก์หนึ่งมานะคะ หลังจากกดลิงก์เข้าไปก็คือจะเป็นหน้าตาเป็นแอปพลิเคชันเหมือนแบบกรมสรรพากรแบบนั้นเลยค่ะ และให้เรากดตามขั้นตอนซึ่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็จะยังคาสายอยู่กับเรานะคะ และให้เราจิ้มในมือถือตามขั้นตอนค่ะ หลังจากที่เราทำตามขั้นตอนนั้นๆ แล้วเนี่ยมันจะทำการส่ง
จะมีรหัส
OTP ไปที่เบอร์ที่เราผูกไว้กับแอปธนาคารต่างๆ
ใช่
และไอ้ call center เนี่ยมันก็จะขอ OTP บอกเลยว่าตอนนี้ OTP สำคัญมาก เพราะตอนนี้นะคะเบอร์ของเราทุกๆ คนแทบจะลิงก์ไว้กับ แอปธนาคารทุกอย่างเลยด้านความปลอดภัยนะคะ call center ได้เอาเลข OTP 6 หลักนี้ไป ระหว่างนั้นมันก็จะพูดประมาณว่าให้เรารอก่อนนะ อย่าเพิ่งทำอะไรนะ อย่าเพิ่งกดอะไรนะ
ห้ามทำอะไรหน้าจอ
ภายใน 1-2 นาที
แล้วหน้าจอก็จะล็อกด้วยนะหมายถึงว่ามันขึ้นมาว่าห้ามดำเนินการทำอย่างอื่น
ค่ะ อ่ะหน้าจอล็อก อันนี้หมายถึงว่าเหมือนกับมันแฮ็กเข้ามาในมือถือนั่นเองค่ะหน้าจอล็อกนะคะ
อืม
แล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็คือแบบข้อความ SI เขาเรียกว่า SMS
SMS
เด้งตึดึงตึดึงเงินออกจากบัญชีค่ะ มันดูดเลยจ้า มันดูดทุกบัญชีไปเลย
ถูก
อันนี้คนใกล้ตัวนะคะ หนูมี 5 บัญชีใช่ไหมคะ แต่ถูกดูดไป
อืม
3 บัญชี
ใช่ค่ะ
เป็นเงินจำนวนหนึ่งนะคะ ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะ
ค่ะ
อันตรายมากๆ call center มาในรูปแบบนี้หนูคิดว่าอาจจะมีใครหลาย ๆ คนที่พลาดนะคะ เพราะว่ามันมาในรูปแบบของแอปพลิเคชัน ไม่ใช่ว่าแค่สวัสดีค่ะ คุณมีพัสดุไม่ใช่แล้วนะคะ มันมาในรูปแบบของแอป และมันดูดเงินในเครื่องของคุณไปเลยระวังให้ดีนะคะ เตือนคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องด้วยนะคะ แชร์คลิปนี้ออกไปกดหัวใจ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ